รอบแจ็คพอต
และตอนนี้ก็มาถึงรอบแจ็คพอตแล้วนะครับซึ่งคุณวันนะครับจะต้องทายเลขลับดาราของเรานะครับ
นะ
ซึ่งเรามีคำถามกับคุณพลนะครับ3 ข้อ
ครับผม
คุณวันมีโอกาสในการทายเนี่ยนะครับ9ครั้ง ถ้าทายถูกนะครับ3ข้อภายใน9ครั้งนี่นะครับคุณวันครับ 100,000 บาทจากซันซิลลองแฮ
แข็งแรงขึ้นจากรากเจิดปลายไว้ผมยาวได้ดังใจเซนซีรองแฮ
ก็จะเป็นของคุณวันไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วผมขอเริ่มเลยนะครับ ข้อที่1นะครับ สมัยเรียนชั้นป .1 นะครับ คุณพลเคยสอบตก ต้องซ้ำชั้นถึง2ครั้ง ถามว่า ครั้งที่3นะครับที่คุณพลสอบผ่านนะฮะคุณพลสอบได้ที่เท่าไหร่ของห้องครับ
39ค่ะ
คุณพลครับเลขจริงเป็นไง
ครับผมเลขจริง ต่ำกว่าครับ
ต่ำกว่าครับ
ได้ที่10ค่ะ
เลขจริง ต่ำกว่าครับ
อ้าว ต่ำกว่า10นะครับ
3ค่ะ
สูงกว่าครับ
ตอนนี้ใช้ไปแล้ว3โอกาสนะครับเหลืออีก6นะครับ
7ค่ะ
เลขจริงสูงกว่าครับ
8ค่ะ
พอดีเป๊ะครับ
ข้อ1ผ่านไปใช้ไป5โอกาส
5 โอกาสนะฮะเหลือ 4
เหลืออีก 4 นะครับ แล้วเป็นไงคุณพลทำไมตอนนั้นโอ้โหเลยล่ะ
ครับ เรียนป .1 ทั้งหมด3ปีนะครับเพราะว่าตอนที่เข้าเรียนป
ครับ
.1 เนี่ย4ขวบครับ จะเด็กตัวเล็กที่สุดในห้องครับเพราะว่า
อ๋อเข้าเร็วไปนิดนึง
เขาค่อนข้างจะเร็วครับ ครั้งสุดท้ายคือปีที่3ที่เรียนป .1 เนี่ยครับที่บ้านก็ค่อนข้างจะภูมิใจเพราะว่าในห้องก็มี50กว่าคนแล้วเราสอบได้ที่8ก็เลยเป็นตัวเลขที่จำติดใจ ครับ
ทีนี้นะครับข้อที่2นะครับ
ครับ
คุณพลนะครับ entrance เข้าเรียนที่ธรรมศาสตร์ได้เมื่อปีพ.ศ.ใดครับ
37ค่ะ 2537
เลขจริงต่ำกว่าครับ
ต่ำกว่าครับ ตอนนี้เหลืออีก3โอกาสนะครับ
2534
เลขจริงต่ำกว่าครับ
ตอนนี้นะ เหลืออีก2โอกาสเท่านั้นนะครับ
ว้าย
ถ้าโอกาสนี้นะครับ
34
โอกาสนี้ ผิดนะครับ หยุดเลยนะ
2532 ค่ะ
และทีนี้ละคุณพล ถ้าตัวเลขนี้นะครับถูก เรายังเล่นต่อนะครับแต่ถ้าว่าผิดนี่หยุดเลย นะครับเพราะว่าเราเหลืออีกข้อหนึ่ง นะฮะคุณพลเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดว่าจะหยุดเลยหรือเล่นต่อนะครับคุณพลครับ
ครับ
2532 ที่ตอบมานะครับ เลขจริงเป็นยังไงครับ
ต่ำกว่าครับ
หยุด สรุปแล้วเลขจริงคือ
2531ครับ31
โอ้โห ปีเดียวเองนะครับแม่
เดียวเองเลยนะฮะเชิญเลยครับ
น่าเสียดายครับ
อ๋อพี่จบ30
อ๋อครับ
โอ้โหแล้วตอน เรียนเข้ามหาวิทยาลัยนี่สอบอีกกี่ครั้งครับหรือว่า
ครับ สอบครั้งเดียวครับเพราะว่าหลังจากป .1 นี่ไม่เคยตกอีกเลย
ไม่เลยนะ
ครับเริ่มที่จะเรียนดีแล้วพัฒนาตัวเองแล้ว
โอ้โห ประสบการณ์นี่สอนเราจริงๆนะฮะ
ครับ ครับผมครับ
นะฮะและวันนี้นะฮะพลาดเงินแสนแต่วันนี้คุณวันละไป 10,000 บาทครับ
แม่สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับหนุ่มหล่อของเรานะครับคุณพลตันทเสถียรครับขอบคุณครับ
ครับ
นะครับ เรามาพบกันใหม่นะครับกับรายการเลขมหาสมบัติครับ
ทุกวันเสาร์ช่อง 5 เวลา 1 ทุ่มพอดี
พอดีเป๊ะครับสวัสดีครับ